ห้วงน้ำที่เต็มด้วยน้ำย่อมยังสมุทรสาครให้เต็มได้ฉันใด ทานที่ท่านให้แล้วแต่โลกนี้ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วฉันนั้นนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ เที่ยวทั่วไทยกับมหาวิทยาลัยคนเดิมนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมากราบสรีระสังขารของหลวงพ่อกวยชุตินทโร ที่วัดโฆสิตาราม วัดนี้ตั้งอยู่ที่อำเภอสรรคบุรี จังหวัดชัยนาท เป็นวัดราชสังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย หลวงพ่อกวยท่านละสังขารเมื่อวันที่ 12 เมษายน 2522 สิริอายุได้ 74 ปี พรรษา 54 เดี๋ยวพาเพื่อนๆมากราบสรีระสังขารของหลวงพ่อ คาถาของหลวงพ่อคือณสิวังพัมมามะอะอุ ณหมายถึงพระยันคาถา 108 สิวังหมายถึงพระอินทร์เจ้าผู้เป็นใหญ่แห่งเทวดาทั้งปวง พัมมาหมายถึงเทพยดาในชั้นพรหม มะอะอุหมายถึงพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ รวมเป็นพระ รัตนตรัยนะครับนี่นะฮะ หลวงพ่อกวยชุตินทโร อดีตเจ้าอาวาสวัดโฆสิตารามอำเภอสรรคบุรี จังหวัด ชัยนาทนะฮะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ ที่ 27 ตุลาคม 2567 มีประชาชนมากราบไหว้ขอพร ที่วัด โฆสิตาราม จังหวัดชัยนาท โอเคนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ